สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์กายภาพเรามีเรียนออนไลน์นะคะ บทที่ 1 จบไปแล้วนะคะ เรื่อง การเคลื่อนที่และแรง วันนี้จะเรียนในเรื่อง บทที่ 2 แรงในธรรมชาตินะคะ แรงในธรรมชาติเนี่ยมี 4 แรงได้แก่ 1. แรงโน้มถ่วง 2. แรงแม่เหล็กไฟฟ้า 3. แรงอ่อน 4 แรงเข้มนะคะ ซึ่งหัวข้อในบทที่2เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น 5 เรื่อง เรื่องแรกก็คือแรงโน้มถ่วงกับการเคลื่อนที่ของวัตถุต่างๆรอบโลก 2 คือสนามแม่เหล็กจากเส้นลวดที่มีกระแสไฟฟ้าผ่าน แล้วก็ 3 4 5 วันนี้เนี่ยจะเรียนแค่ในหัวข้อ 2.1 นะคะ เกี่ยวกับแรงโน้มถ่วง ซึ่ง 2.1 ก็จะแบ่งย่อยเป็น 3 เรื่อง เป็น 1 แรงโน้มถ่วงกับแรงดึงดูดระหว่างมวล 2 เนี่ยจะเป็นการเคลื่อนที่ของดาวเทียมแล้วก็ดวงจันทร์ ส่วนเรื่องที่3เนี่ยเป็นเรื่องของการประยุกต์ใช้ ถ้าเรียนสังเกต รูปที่ครูขึ้นให้ดูนะคะ เป็นการทำกิจกรรมโดยใช้ แก้วน้ำพลาสติกนะคะ วางบนแผ่นไม้แล้วก็ผูกกับเชือก แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยเหวี่ยงเป็นวงกลมในแนวดิ่ง นักเรียนสามารถไปลองทำได้นะคะ ผลที่เกิดขึ้นก็คือน้ำจะไม่หกลงจากแก้ว เพราะว่า เนื่องจากมีเชือกเนี่ยทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลางนะคะ เป็นแรงดึงเชือก ส่วนความเร็วเนี่ยก็ ทำหน้าที่ทำให้แก้วเนี่ยเคลื่อนที่เป็นวงกลมได้ เหมือนกับที่เราเหวี่ยงจุกยางนะคะ ทิศของแรงก็คือจะเข้าสู่ศูนย์กลาง ส่วนทิศของความเร็วก็คืออยู่ในแนวเส้นสัมผัส ซึ่งมันเสมือนกับมีแรงแรงหนึ่งนะคะ แรงสมมุติ ที่ทำให้น้ำเนี่ยติดอยู่กับแก้วโดยน้ำไม่หก ก็คือเปรียบเสมือนกับมีแรงโน้มถ่วง กระทำกับน้ำให้ติดอยู่ที่แก้ว ก็คือในบริเวณที่มีสนามโน้มถ่วงอย่างเช่นในโลกของเราเนี่ย วัตถุจะมีแรงโน้มถ่วงกระทำในทิศพุ่งเข้าหาวัตถุเสมอนะคะ อย่างเช่นการที่เราไปเล่นบันจี้จัมป์ก็จะมีแรงโน้มถ่วงเนี่ยกระทำกับคนหรือว่าวัตถุเนี่ยทำให้คนเนี่ยตกลงมาสู่ พื้นโลก แต่ว่า มีเชือกดึงอยู่ก็เลยไม่ตกถึงพื้น หรือว่าจะเป็นดาวเทียมนะคะ ดาวเทียมก็ถูก แรงโน้มถ่วงกระทำเหมือนกัน โดยแรงโน้มถ่วงนี้นะคะเป็นผลมาจากแรงดึงดูดในธรรมชาติ ก็คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยวัตถุ2วัตถุเนี่ยจะมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน เป็นไปตามกฎความโน้มถ่วงสากล ซึ่งเสนอโดยไอแซค นิวตัน ซึ่งสรุปได้ว่าถ้าเราพิจารณามวล2ก้อนนะคะ แต่ละก้อนเนี่ยจะมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน โดยขนาดของแรงเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กับมวลแล้วก็ระยะทาง สัมพันธ์กันยังไง สัมพันธ์กันคือถ้ามวลที่มีมวลมากๆเนี่ยแรงดึงดูดก็จะมาก แต่ว่าถ้าระยะทางมากๆแรงดึงดูดก็จะลดลง ยกตัวอย่างเช่นนะคะแรงดึงดูดระหว่างโลกและดวงจันทร์นะคะดังรูปค่ะ ซึ่งถ้าเราพิจารณาในพื้นที่เล็กๆใกล้ผิวโลกเราก็จะพบว่าสนามโน้มถ่วงนะคะ ที่เห็นดังเส้นสีฟ้านะคะจะมีลักษณะขนานกัน ถ้าดูใกล้ๆเนี่ยจะประมาณได้ว่าสนามโน้มถ่วงเนี่ยมันมีค่าสม่ำเสมอแล้วก็พุ่งลงสู่ผิวโลก ซึ่งในกรณีของดาวเทียมที่โคจรรอบโลกหรือว่าดวงจันทร์ที่โคจรรอบโลกเนี่ยทั้งสองวัตถุเนี่ยอยู่ในสนามโน้มถ่วงของโลกก็เลยเกิดแรงโน้มถ่วงเนี่ยกระทำกับวัตถุในทิศทางที่พุ่งเข้าหาศูนย์กลางของโลก แรงโน้มถ่วงนี้นะคะทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลาง แรงโน้มถ่วงทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลางวัตถุเหล่านี้ทั้งดวงจันทร์และก็ดาวเทียมก็เลยเคลื่อนที่เป็นวงกลมรอบโลกได้โดยมีเงื่อนไขก็คืออัตราเร็วในการโคจรเนี่ยจะต้องเหมาะสม อย่างเช่นถ้าวัตถุที่อยู่ใกล้กว่าก็จะมีอัตราเร็วมากกว่าเช่นดาวเทียมสื่อสารเนี่ยก็จะมีอัตราเร็วมากกว่าดวงจันทร์เนื่องจากดาวเทียมสื่อสารเนี่ยอยู่ใกล้โลกมากกว่าค่ะ ในเรื่องของแรงโน้มถ่วงแล้วก็สนามโน้มถ่วงนะคะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ประโยชน์ได้ ประมาณ3ด้านค่ะด้านแรกก็คือด้านก่อสร้างด้านที่2คือด้านการผลิตไฟฟ้าและด้านที่3ด้านการพยาบาลนะคะด้านก่อสร้างอย่างเช่นการตอกเสาเข็ม แรงโน้มถ่วงเนี่ยทำให้น้ำหนักของเสาเข็มเนี่ยสามารถตอกลงไปได้นะคะส่วนในเรื่องของด้านการผลิตไฟฟ้าอย่างเช่นไฟฟ้าจากพลังงานน้ำ ก็คืออาศัยแรงโน้มถ่วงทำให้น้ำเนี่ยไหลลงสู่ที่ต่ำแล้วก็ไปหมุนกังหัน หรือว่าจะเป็นด้านการพยาบาลนะคะอย่างเช่นการรักษาผู้ป่วย เกี่ยวกับกระดูกหักนะคะโดยการดึงถ่วงน้ำหนักนะคะก็ใช้ประโยชน์จากแรงโน้มถ่วงในการรักษาพยาบาลค่ะ นักเรียนนะคะก็สามารถอ่านทบทวนในหนังสือนะคะหรือว่าดูวิดีโอซ้ำแล้วก็ให้ทำแบบทดสอบใน quizizz.com นะคะ